สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำไกด์ผ่านแล้วกันนะสำหรับไอ้บอสตัวที่โคตรยากตัวนี้นะครับ ที่มันจะ drop เป็นของ ให้อัตราคีด้วยปริมาณ damage เพิ่มขึ้นโอเคเนี่ย มันก็จะ drop เป็นของม่วงนะเฮ้ยอันนี้ดีมากนะครับ โอเคล็อกไว้ก่อนนะครับ คือของที่ได้จากจบตามันก็ได้ประมาณนี้นะที่จริงมีของทองอีกนะแต่ผมคิดว่าน่าจะตียากแล้วนะต่อจากนี้คือผมคิดว่าคือขนาดทีมผมอะ ยังยากเลยนะครับอันนี้บุกสำเร็จนะ อะไรเนี่ย นี่เพิ่งตีสำเร็จนะ อันนี้เราก็จะปรับเป็นทั่วไปได้พลัง 350,000 ถึง 500,000 เหรอ อ๋อบุกครั้งแรกจะไม่ใช้ตั๋วนี่เหมือนกันปะ อ๋อครั้งแรกจะไม่ใช้ตั๋วเหมือนกัน อ๋อ มา ก็สำหรับวันนี้นะผมขอกดเข้าไปให้ดูก่อนนะเอาลองไปอันนี้กัน อันนี้ก็จะเป็นให้เลือกบัฟเนาะซ้ายขวา ก็เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวดูนะว่ามัน น่าจะเข้าได้เหมือนกันนะผมว่า โอเค ผมได้มาตีด่านง่ายแหละผมได้มาฟาร์มด่านง่ายแหละ อ่าฮะ ทีมที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นทีมประมาณนี้นะ นี่นะครับผมใช้เป็น น้องอาริเซียแล้วต้องมีนะอันนี้ต้องมีนะเป็นตัว fix ไว้เลยนะครับเพราะว่าน้องอาริเซียเนี่ยสามารถล้างไฟได้นะ คือถ้าสมมติว่าไอ้ไฟเราอ่ะมัน คือถึงเราจะไม่โดนตีเลยนะครับไฟมันก็จะขึ้นอยู่ดีนะมันแบบว่าพื้นที่มันร้อนไง พื้นที่มันแบบระอุอ่ะมันก็จะทำให้เราติดไฟ แบบผมอันนี้ผมไม่ได้สังเกตนะผมไม่ได้ไปแบบโฟกัสด้วยว่าเอ๊ะมันต้องกี่วิถึงจะติดไฟนะ แต่คือถ้ามีอาริเซียเนี่ยสำหรับส่วนตัวผมนะผมจะใช้กดตอนที่ไฟเราข้างล่างเนี่ย มีมากกว่า1 2ก็กดได้3ก็กดได้4ก็กดได้แต่ว่า5เนี่ยถ้าสมมติเราโดนแล้วมันเราจะติดชะงักนะครับก็คือแบบเราจะมึนน่ะ ประมาณ 3-4 วินี่แหละนะครับมึน เวลานั้นเราก็จะโดนมอนโจมตีได้นะและอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ เขาขายตัวใหม่นั่นแหละไม่งั้นนี่คือคุณจะทำเวลาไม่ได้นะก็คือเจ้าตัวของ เมยหลิน ฟิชเชอร์ตัวนี้นะครับ ฟิชเชอร์ดิ ก็ตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการที่บอสเวลาบอสมีเกาะเนี่ยมันก็ถ้ามีน้องแค่มีน้องเนี่ย เราก็จะตีบอสเกาะแตกเร็วมากนะครับแค่เรากดเราเก็บ skill น้องไว้นะสมมติว่าเรา phase 3แล้วอะ คือ ถ้าถึงบอส phase 3แล้วอ่ะเราก็เก็บอันนี้ไว้ตอนที่บอสมีโล่ขึ้นมานะครับมีแบบเป็นโล่ขึ้นมาตอนส่วนใหญ่บอสจะขึ้นมาตอนประมาณ กี่หลอดเนาะเลือดผมจำไม่ค่อยได้ฮะ20หลอดใช่ไหมผมจำไม่ผิดประมาณ20หลอดเนี่ย ถ้าเหลือเลือด20หลอดปั๊บบอสเนี่ยมันจะ ทำโล่ขึ้นมานะมันจะโล่ขึ้นมาแล้วก็เราเนี่ยต้องกดใช้น้องเหมยหลินนะครับเพื่อทำให้โล่เนี่ยแตกนะ พอโล่แตกปั๊บบอสก็จะเลือดรั่วเป็นน้ำนะครับตัวนี้ค่อนข้าง fix ไว้1ตัวว่าต้องมีนะ ตัวอีกตัวนึงเป็นตัวอะไรก็ได้ที่ทำให้พลังถึง 350,000 ก็พอนะ ผมมองว่าถ้าพลังแตะ 350,000 แล้วใช้2ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะผ่านได้นะ แล้วก็ถ้าผ่านไม่ได้คนต้องเพิ่ม skill play ของทุกคนกับการเลือก buff แล้วนะครับการเลือก buff อันนี้จะแบ่งออกเป็น3สีนะก็คือสีน้ำเงินสีเหลืองสีม่วงสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยคือ rare สุดนะครับก็คือเป็น buff ที่ เขาเรียกว่าไงดีสุดอะสมมุติว่าปกติถ้าเป็นสีม่วงมันจะมี buff แบบเดียวกันนะครับก็คือลด def บอสอย่างเงี้ย ถ้าเป็นสีม่วงผมจำไม่ผิดมันจะ 3.3 กว่านี่แหละถ้า เป็นสีทองเนี่ยมันจะ5จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ยก็คือความต่างของ buff สีเหลืองกับสีม่วงถ้าสมมติคุณผ่านไม่ได้คุณก็ต้องมา rebuff ตรงนี้นะครับว่าให้ buff มันดีๆหน่อย เน้นผมแนะนำว่าเน้นเป็น ความแรงของ ulti เพิ่มทั้ง 30-40% อย่างเงี้ยผมมองว่าแจ่มนะครับ buff buff โจมตี ส่วน buff อัตราคริผมมองว่าไม่ต้องก็ได้นะ buff อัตราคริมัน ที่จริงก็ได้นะติดมาก็ได้ติดมาก็ได้ก็โอเคแหละ มี buff อัตราคริใช่ไหมโจมตีแล้วก็ความแรงคริแล้วก็ buff พวก ลด def บอสนี่ก็สำคัญมากนะต้องมีนะต้องมี1 buff อะลด def บอสสัก3.5ไม่ก็4ไอ้ 5.5 3.3 ป่ะผมจำไม่ผิดไม่รู้อะสักอย่างนะครับ ลด def บอสนี่ก็สำคัญมากต้องมีนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็พวกคอยแพ็กก็อาจจะเอามาบ้างนะ อาจจะเอามาติดบ้างถ้าสมมติว่าไม่เจอออฟดีๆนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการแนะนำ buff ที่จริงอะถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมไม่อัดคลิปตอนที่ตีมาให้ดูเพราะว่า ผมเล่น iPhone แล้วมันหลุดบ่อยมากทุกคนมันหลุดจนแบบผมไม่อยากอัดแล้วอะ คือใครที่ดู stream ผมอะคือผมจะหลุดบ่อยมากคลิป stream ไอโซโล่นะครับลองไปดูคลิป stream ล่าสุดนะคือผมหลุดบ่อยมากจริงๆนะครับ คือไอ้บอสตัวเนี้ยผมจะผ่านแล้วอะแล้วผมก็หลุดออกจากเกมอย่างเงี้ย คือมันก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยอยากอัดตอนที่ผมเล่นนะครับในบอสนี้นะ ก็เลยขออภัยทุกคนจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะเพราะว่าผมเล่นในโทรศัพท์แล้วมันเด้งหลุดออกบ่อยมากจริงๆนะครับ คือใครที่เล่นใน iOS จะรู้นะว่ามันการที่มันเล่นหลุดออกบ่อยมากเนี่ยแล้ว การที่เราอัดคลิปไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราแบบทั้งเสียความรู้สึกแล้วก็ ทั้งเราไม่อยากเล่นเลยนะครับมันแบบ ผมก็เลยเลือกที่จะแบบเล่นสบายๆไม่อัดคลิปดีกว่านะครับ เพราะว่าการที่เราอัดคลิปแล้วเราโฟกัสแล้วเราต้องมาแบบพะวงว่ามันจะหลุดไหมเนี่ยมันทำให้เราพะวงหลายสิ่งเกินไปนะพอพะวงหลายสิ่งเนี่ยการ dodge ของเราก็จะไม่ค่อยแม่นยำนะแล้วการ จัดเรียงแอนิเมชันอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีนะแล้วการจัดเรียงเนี่ยผมแนะนำคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เล่นนะ ก็ต้องมีหนังสือและสมุด ต้องมี อันนี้คือ fix ไว้ต้องมี <laughs> ไม่งั้นตีไม่เข้านะแล้วเดี๋ยวผมให้ดู flag แล้วกันตอนนี้ผมใส่เป็นเซตใหม่2เซตนะ แต่เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> น่าจะต้องเปลี่ยนทุกเซตเป็นเซตใหม่นะเซตนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าได้8เซต เอฟเฟกต์เนี่ยคือปริมาณ damage เพิ่มขึ้น 20% เลยนะ ไม่ใช่ดิไอ้30ดิปริมาณ damage ที่สร้างเนี่ยเพิ่มขึ้น30แต่ก็จะแลกมาด้วยความที่เราจะโดน damage เขาแรงขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วไอ้อันเนี้ยไอ้ 0.2 เนี่ย ที่ปกติอ่ะไอ้เซตเนี้ยมันจะมีใช่ไหม แต่นี้เป็น 1.6 แฮะ นี่มันก็ลดนะลดมาเหลือแต่นั้นมันพลังโจมตีนะส่วนนี้เป็น ปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นนะก็ถ้า100ก็ 20% นะครับเพิ่มอีก20ก็รวมจากอันเดิมก็เป็น 50% เลยนะซึ่ง แรงมาก แถมเป็น ถาวรด้วยนะครับก็เก็บได้เรื่อยๆนะเก็บแล้วก็ตัน100ถาวรนะแล้วก็อยู่ถาวรเลยนะครับซึ่งเซตเนี้ยดีที่สุดละ จากที่ผมอ่านดูนะครับตอนนี้ผมก็ใส่เป็นรี ulti เร็วขึ้นแล้วก็บวกกับเซตนี้นะครับ ผมใส่เป็น2เซตนะครับ อันนี้ก็ได้ 10% นะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แถมอันนี้ก็ stack ได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆอ่ะ ใส่แค่2เซตไปก่อนก็ได้ทุกคนเพราะว่า ไอเอฟเฟกต์อันเนี้ยที่มันจะได้ปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันได้ 10% ใช่ไหมแต่4เซตมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะมันก็แค่เพิ่มความปลอดภัยในทีมอ่ะซึ่งถ้าเราเล่นช่ำๆเนี่ยผมมองว่า ไอ้บอสเนี่ยมันตีเราไม่โดนหรอกครับเพราะว่าบอสมันแอนิเมชันช้านะ คือถ้าเราเล่นไปสัก10ตา20ตาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแอนิเมชันบอสเราก็จำได้แล้วว่ามันมาแบบนี้ต้องหลบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเลยมองว่า2เซตก็พอละตอนแรกนะครับในช่วงต้นแล้วถ้าจะไปจริงๆทำให้ถึง8เซตเลยนะครับแล้วค่อย สลับนะผมมองว่า2เซตไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยเปลี่ยน ตอนที่เราเก็บครบ8เซตแล้วนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งผมว่าแบบนี้จะดีกว่า นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็น Artifact ประมาณนี้นะครับเผื่อใครที่สอบถามว่าเอ้พี่อะ artifact เป็นยังไงนะครับแล้วก็อันนี้ควรจะเป็น damage น้ำนะ เพราะว่า บอสแพ้น้ำนะก็ควรจะเป็น damage น้ำนะ damage หนังสือเราจะได้แรงๆนะครับหนังสือผมก็ดาว3นะ คือผมมองว่าหนังสือน่าจะหาง่ายทุกคนน่าจะมีประมาณนั้นนะครับแล้วก็ น้องอาริเซียผมก็อาวุธก็ ใกล้100แล้วนะครับ99นะคือผมต้องแบ่งทรัพยากรไปอัพน้องเมหลินด้วยนะครับเมหลินนี่คือตัวโกงเหมือนกันนะครับ คือถ้ามีน้องเมหลินนี่คือเราจะแบบว่าตายยากมากนะครับเพราะว่าแค่เรากดใช้น้องเนี่ย skill นี้เนี่ย เราก็ ลด damage อีก 16% นะซึ่งไอ้เซตเนี่ย มันลด damage เท่ากับ มันสร้าง damage ที่ได้รับเพิ่มปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 20% ใช่ไหมแล้วเราได้ลดอีก 16 อ่ะ จากน้องอ่ะน้องเมหลินอ่ะเท่ากับว่าเรารับเพิ่มขึ้นแค่ 4% เองนะครับ เท่ากับว่าแบบมันก็อึดเหมือนเดิมอ่ะ นะครับน้องค่อนข้างเก่งมากนะคือใครที่จะผ่านอันเนี้ยต้องเปิดน้องมาเล่นนะดาว0ก็ได้นะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการเบรกเกตบอสนะตอนช่วงท้ายนะ เดี๋ยวมาพูดตอนแรกเนาะตอนแรกคุณต้องตีเลือดบอสให้เข้า phase แรกก่อนนะครับก็คือ phase ที่มันจะส่งอุกกาบาตมานะครับบาต phase แรกแล้วก็ พออุกกาบาตมาลงมาเนี่ยคุณต้อง dodge ให้ได้เนาะ dodge ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่แรงนะไออุกกาบาตเนี่ย แต่ว่าที่ตามมาทีหลังเนี่ยคือนรกอเวจีเนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมเรียกมันว่านรกอเวจีนะคือคุณต้องรีบเข้าพื้นที่สีเขียวนะครับถ้าสมมติว่า phase แรกนะ นี่ผมพูดถึงไอ้บอสตัวนี้นะนี่ คือคุณต้องรีบวิ่งเข้าไปหาพื้นที่ปลอดภัยนะก็คือ พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ปลอดภัยนะครับ พอคุณเข้าไปเสร็จปั๊บคุณก็ รอครับรออยู่เฉยๆในวงนะครับรอจนกว่าจะหมด phase นะบอสลงมาแล้วก็ไม่ต้องรีบตีนะเพราะว่าบอสมันจะเป็นอมตะเพื่อขยายร่างกลับมาเป็นร่างเดิมนะ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าไงขยายร่างอ่ะเขาเรียกว่าขยายร่างแล้วกัน ขยายร่างแล้วก็รอมันขยายร่างเสร็จแล้วก็ค่อยทำ damage ใส่นะไม่ต้องรีบนะ พอเราทำถึง phase 2เสร็จเราจบ phase 2ปั๊บ บอสเนี่ยก็จะทำแบบเดียวกันเลยครับก็คือส่งอุกกาบาตมาเหมือนเดิมเราก็ เข้าพื้นที่สีเขียว แล้วก็ผมลืมก่อนที่มันจะเข้า phase ที่2เนี่ย มันจะมีอันนึงนะครับก็คือเวลาบอสมันจะพุ่งเนี่ย เราให้หาขื่อครับมันจะมีแท่งขึ้นมาให้เรา วิ่งไปหลบอยู่หลังแท่งนะครับก็คือไอ้แท่งอะไรวะ แท่งอะไรวะ <laughs> พูดไม่ถูกแท่งแล้วกันใช้คำว่าแท่งเนาะ เราไปวิ่งหลบอยู่หลังนั้นนะครับบอสมันก็จะวิ่งมาชนนะ พอวิ่งมาหาเรานั่นแหละแล้วมันจะชนนะพอมันชนปั๊บมันจะน็อกนะครับมันก็ เราก็จะสามารถทำ damage ใส่มันได้แรงนะครับแล้วก็ บอสมันก็จะไม่ตอบโต้แล้วนะเพราะว่ามันน็อกอยู่นะครับ พอเราจบเฟสที่2ใช่ไหมครับบอสเนี่ยมันจะ ทำกำแพงไฟออกมานะเราอย่าไปโดนมันนะเพราะว่า มันแรงมากนะไอ้กำแพงอ่ะเราพยายามอย่าไปโดนนะครับพยายามถ้าสมมติบอสเข้าไปใกล้เราก็พยายามหลบออกมานะครับพยายามดึงบอสออกมาให้อยู่กลางๆนะอย่าไปเล่นข้างๆนะครับ ข้างๆนี้โดนไฟนี้ก็ ตายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พอถึงเลือด20เนาะก็จะมีเกรดมาเนาะเกรดขาว เกรดบอสเลือดขาวเนาะ ก็ใช้น้องเหมยหลินนะอย่างที่ผมบอกว่าใช้น้องเหมยหลินนะ น้องตัวนี้เนาะ นี่ก็เตรียม skill ของน้องไว้แล้วก็กดนะครับกดเสร็จปั๊บ บอสก็จะเกาะแตกเกาะแตกเสร็จปั๊บเราก็ burst เลยครับ burst เสร็จถ้าสมมุติไม่ตาย มันก็ มันจะเรียกอะไรอะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเรียกสมุนนะ มันจะเรียกสมุนมาประมาณไม่รู้กี่ตัวเราก็ต้อง กดล็อกเป้าไปที่บอสนะแล้วก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้มันนะครับแล้วก็จบนะครับแค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก สำหรับอันนี้นะพูดเหมือนง่ายนะแต่ทำยากจริงนะครับมันต้องฝึกเยอะนะครับ ฝึกจำแอนิเมชันบอสนะแล้วก็ต้องมีตัวที่เฉพาะทางอย่างอาริเซียกับน้อง เหมยหลินนะครับต้องมี2ตัวนี้ fix ไว้นะที่เหลือก็ไม่ต้อง fix ครับแล้วก็ส่วน skill ที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นทางด้านของ หมัด ปืนกลยางยืดนะครับแล้วก็ ทางด้านของ Armor Break ตรงนี้นะครับมันจะทำให้เบรกบอสได้เร็วนะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ sup break เลยนะครับก็ไม่ได้ใส่ซอ GU นะ เพราะว่า พลังรวมเนี่ยมันไม่ถึง 350,000 นะแล้วผมตีบอสเนี่ยมันไม่แรงเท่าที่ควรนะ ควรจะมีพลังรวมประมาณ 350,000 เพื่อที่เราจะตีบอสได้แรงนะครับ คือพลังรวมเนี่ยผมว่ามีผลนะผมลองไปเล่นดูละผมรู้สึกมีผลว่า damage ที่เราทำกับบอสเนี่ยมันจะได้น้อยลงนะครับ เพราะงั้นก็ผมก็เลยสลับ เป็นชายอินให้พลังรวมมันถึง 350,000 นะผมมองว่าด่านนี้ควรจะมีพลัง 350,000 ถึงจะมาผ่านนะ ถ้าพลังไม่ถึงก็ ถามว่าผ่านได้ไหมอาจจะยากนะครับผมมองว่ายากต้องเรียก buff ดีๆมากแล้วก็ต้องเล่น Perfect Game เพราะผม Perfect Game ก็ไม่ทันนะผมเคยลองละ ไม่ทันหลายรอบมากทุกคน คือมัน กว่าผมจะค้นพบ 350,000 เนี่ยแล้วเวลาทันเนี่ยคือผมเพิ่งปรับ 350,000 แล้วมาทันเลยนะครับเพราะว่า ผมลองเล่นตอนนั้น 330,000 มั้งแล้ว 320,000 301,000 นี่แหละแล้วมันไม่ผ่านนะรู้สึกเวลามันทำไม่ทันนะก็เลยลองสลับแล้วแบบรู้สึกดีขึ้นนะ ก็เลยถ้างั้นก็สลับไปประมาณนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับผมนะ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะแต่สำหรับผมอะผมใช้เซตนี้แล้วโอเคนะครับใช้ชุดนี้แล้วโอเค ก็ใครที่ รอแล้วเป็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะเห็นมีคนบ่นว่ายากมากๆนะครับไอ้ด่านนี้ก็เลยมาทำไกด์ให้แล้วกันเนาะก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เอาคลิป gameplay มาให้ดูนะครับเพราะว่ามันหลุดบ่อยจริงๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับไว้เดี๋ยวผมมา ไกด์ อีกแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่ามีอะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวมาไกด์อีกนะครับ ก็รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับโอเคครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ